มาครับมาเอาหกหกสองไปใช้งานหล่อๆสวยๆโอ้โหสภาพ สวยมากครับตัวนี้ตัวนี้เกรด A พรีเมียมเลยนะ รูน็อตยังขาวๆเลย อืมแล้วก็จะผ่านน้ำให้ด้วยตัวอย่างนี้นะครับเวลาทางร้านเรา test เครื่องเนี่ยลูกค้าใช้ยันนานๆไปไปไปเดี๋ยว อ่า แค่เห็นสภาพก็ สุดยอดแล้วครับตัวเนี้ย มันเครื่องก็ขึ้นไว้เนี่ย เดี๋ยว ฟังเสียงเร่งหน่อยฟังเสียงเร่ง เดี๋ยว ยอดเลยครับ โอ้ลมตันไม่มี ไม่ต้องถามหาไม่มีงบไป ครับ ดูเด้งดึงดึงอย่างนี้สุดยอดครับแจ๋วครับ